จากคุณเจนี่โมเมนะคะ รบกวนถามค่ะ ไม่ทราบว่าขิงสกัดกับผงขมิ้นชัน กินนานต่อเนื่องได้ไหมคะคุณหมอ อันนี้มีขิงเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์
ก็ให้รู้ก่อนว่าขนาดของขิงเนี่ยที่สามารถกินได้นะคะก็คือ หนึ่งถึงสอง กรัมต่อวัน แต่ก็บอกไม่ได้ว่านานเท่าไหร่ทีนี้ถ้ากินแล้วรักษาโรคอะไรก็ตาม กินแล้วหายแล้วก็เลิกกัน อีกประเภทหนึ่งคือสารสกัดนะคะ ซึ่งตอนหลังเนี่ยเข้ามาเยอะเลยสารสกัดขิงเนี่ยให้ให้ดูฉลากค่ะ ถ้าเป็นสารสกัดขิงให้อ่านข้างฉลากว่าเขาควบคุมสารอะไร สารที่ต้องระวังก็คือจิงเจอรอล อันนี้ไม่ใช่ต้องระวังนะคะ เป็นเป็นสารออกฤทธิ์นะคะ ซึ่งจะต้องควบคุมขนาดจิงเจอรอลเนี่ยเขาจะให้ใช้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ประมาณเท่านั้นเนาะ คราวนี้แล้วถ้างั้นจะรู้ได้ไงจิงเจอรอลจะเท่าไหร่ ก็ต้องไปดูว่าเขามีจิงเจอรอลกี่เปอร์เซ็นต์นะ อย่างบริษัทหนึ่งบอกว่าจิงเจอรอล ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะว่า เขาให้กินในแคปซูลนั้นน่ะมีสารสกัดเท่าไหร่ สมมติว่าแคปซูลนั้นมี ร้อยมิลลิกรัม หรือว่า ห้าร้อยมิลลิกรัม สมมติ ห้าร้อยมิลลิกรัม
อ่าเม็ดหนึ่งห้าร้อยมิลลิกรัม
อ่าถ้าเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ยจิงเจอรอล ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ถูกไหมคะ ถ้ากิน สอง แคปซูลก็คือ ห้าสิบ มิลลิกรัม นั่นก็แปลว่าทั้งวันกินได้แค่ สอง แคปซูล
อื
นะคะ
ม
แล้วถ้าสมมติจะกินมากกว่านั้นก็ดูตามฉลาก แต่ไม่ให้กินยาวละ และระยะที่จะกินยาวได้แล้วก็ปลอดภัยพอสมควรก็คือประมาณมีจิงเจอรอลประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องมิลลิกรัมกับกรัมนะ อยากอธิบายนิดหนึ่ง เวลาแคปซูลเนี่ยก็จะเขียนเป็นกรัมบางครั้งก็เขียนเป็นกรัม
อืม
เอ่อ หนึ่งกรัมเนี่ยมีค่าเท่ากับพันมิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นแคปซูลเวลาเขียนข้างๆฉลากบางทีก็จะเขียนว่า หนึ่ง กรัมหรือ ห้าร้อย มิลลิกรัมหรืออะไรเงี้ย ให้รู้ว่าถ้า ห้าร้อย มิลลิกรัมคือครึ่งกรัมนั่นเอง
เพราะฉะนั้นก็ก็ตอบคำถามนี้นะ อะไรที่เป็นสกัดนะคะ พูดเลยว่ามันเข้มข้นสุดๆ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์คุณต้องชัดว่าคุณกินเพื่ออะไรนะคะ สามารถปรับเป็นแค่เบเบอาหารเป็นยาได้ไหมนะคะ ถ้าวัตถุประสงค์ชัดอะเราจะเลือกถูกว่าอันนี้แค่อาหารอันนี้แค่ยาแล้วกินยาวนานแค่ไหนนะคะ